หนูอยู่เกาะช้าง
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ไม่แล้วก่อนนี้อยู่ไหนเนี่ยเป็นที่
อันนี้เกาะเหลา
ไม่มีอ๋อนี่บ้านอยู่เกาะช้างเหรอ อ๋อ จะมาทำอะไรที่นี่
เราออกเรือเราไปหากินกันตรงไหนบ้าง
แถวๆนี้ครับพี่
แถวนั้นตรงนั้นนี่เราเรียกว่าอะไรคะ
ใช่ ก็พยายามแล้วก็เนี่ยส่วนมาก แถวบางกล้วยพี่ตรงนี้ส่วนมากเขาหากินแถวๆนี้แหละ
บางกล้วยลงมาข้างล่าง
ใช่ครับพี่ใช่
ตรงนู้นจะเป็นเกาะตัวยีสีม
ใช่ครับ
บริเวณนี้เนาะ
ส่วนใหญ่ไปบริเวณนั้นนี่เราเจออะไรบ้างเวลาเราไป
พวกปูกุ้งปลา แล้วก็ใช่กุ้งปูปลา
ใช้อะไรใช้อะไรจับอวน
อวน อวนครับพี่
อ่า
แล้วบางทีก็ดำด้วยพี่
อ๋อ
ดำหาปลาพี่
อืม
เฉพาะที่เกาะเหลาเนี่ยเรามีมอแกนประมาณกี่คนที่
มีหลายเกาะพี่เกาะช้างเกาะพะยาม และไม่รวมเกาะอื่นนะพี่อยู่ฝั่งพม่าใช่พี่
พยายาม
ประมาณสักกี่ลำเรือได้ที่เราหากินกันแถวนั้นถ้ารวมประมาณ3เกาะนี้
อุ้ยเกินพี่
หลายร้อยอยู่ หลายร้อยอยู่ใช่ไหม
ใช่หลายร้อยอยู่ครับ
ซึ่งส่วนใหญ่ก็มาหากินอยู่บริเวณนี้เหมือนกัน
ใช่บริเวณนี้พี่ส่วนมาก
นั่นหมายความว่าถ้าท่าเรือนี่มาหมายถึงว่าเราจะยังไง
ใช่ไม่ เห็นด้วยพี่ ไม่เห็นด้วยครับ
ถ้ามันเกิดท่าเรือเนาะสีม่วงอันเนี้ยดูขนาดแล้วเนี่ยมันเท่ากับเกาะพะยามตรงเนี้ยเราคิดว่าจะเกิดผลกระทบอะไรกับพวกเราบ้างที่หากินอยู่ในทะเลบริเวณนี้
ไม่เห็นด้วยนะว่า คือลำบากแน่ถ้าทำแบบเนี้ยคือหากินลำบากแน่พี่
อยู่ไม่ได้
อยู่ไม่ได้อดแน่อดอยาก ใช่ครับ
แล้วปัจจุบันเนี่ยเรามีปัญหา เรื่องบัตรประชาชน
ใช่ครับพี่
อันนี้ส่งผลกระทบกับชีวิตเรายังไงอยู่บ้างแล้วที่เราเจออยู่ทุกวันนี้
บัตรประชาชนนะบางคนไม่มีบัตรประชาชนไปทำงานบนฝั่งก็ไม่ได้ทำงานก็ลำบากพี่ส่วนมากใช่ครับ
เราเคยรู้เรื่องโครงการนี้มาก่อนไหม
ไม่เคยรู้พี่เพิ่งรู้เหมือนกัน แล้วก็สามเกาะนี่ก็เพิ่งรู้เหมือนกัน สามเกาะพวกผมไม่รู้เลยครับเกาะช้างเกาะพะยามแล้วเกาะเราไม่เคยรู้นี่ก็เพิ่งรู้เหมือนกันครับ
ที่เป็นคดีด้วยกันนะ
ใช่ครับ
ถ้าเราอยากจะชวนพี่น้องมอแกนในเกาะต่างๆเนี่ยไปพูดคุยเนาะไปบอกกับคนที่มีอำนาจหน้าที่ไปบอกรัฐบาลเนี่ยพวกเราไปกันไหม
ไปบอก รัฐบาลนะ
ต้องไปพี่ไปแหละ ต้องไปแล้วแหละ